Welcome back to the channel MotorAura แค่เพียงได้เห็น Porsche Cayenne GTS ปี 2026 ต่อหน้าคุณก็จะรู้สึกถึงพลังความตื่นเต้นแบบที่ Porsche ให้มาเสมอแต่ครั้งนี้มันยิ่งดุดันและสปอร์ตมากกว่าเดิมมันไม่ใช่แค่รถ SUV ที่ขับผ่านไปเฉยๆ แต่มันมาพร้อมความมั่นใจเหมือนรู้ดีว่าตัวเองคือโมเดลที่ดิบ และเร้าใจที่สุด ในตระกูล Cayenne สิ่งแรกที่สะดุดตาคือ ด้านหน้าดีไซน์เรียวคมช่องดักอากาศใหม่ ขนาดใหญ่ ที่ทำให้มันดูพร้อมจะแหวกอากาศทุกวินาทีแม้จะเป็น SUV แต่มันให้ฟีลแบบรถที่เตี้ยดุดัน และพร้อมพุ่งชุดไฟหน้าใหม่ที่คม เหมือนใบมีดและลายแต่ง GTS แบบด้านทำให้รู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่รุ่นธรรมดาแต่สร้างมาเพื่อคนที่ต้องการ ความรู้สึกจริง ๆ บนท้องถนนมองด้านข้างเส้นตัวถังไหลลื่นแบบมีแรง จึงทำให้มันดูเหมือนกำลังเคลื่อนที่แม้จอดอยู่กับที่ซุ้มล้อที่บวมกำลังดีรองรับล้อสปอร์ตขนาดใหญ่บ่งบอกถึงการยึดเกาะ และการควบคุมระดับจริงจังมันมีสัดส่วนแบบนักกีฬา แข็งแรงมั่นคงและพร้อมลุยทุกรูปแบบส่วนด้านท้ายท่อไอเสียสี่ท่อสไตล์ GTS พร้อมเสียงคำรามที่เป็นเอกลักษณ์บอกชัดว่ามันเกิดมาเพื่อวิ่งแรงเข้าโค้งคม และทำให้ทุกการขับกลายเป็นความมันส่วนตัวของคุณ เปิดประตูเข้ามาคุณจะเห็นความเป็นพอร์ชเต็มรูปแบบที่เน้นผู้ขับขี่เป็นศูนย์กลาง พร้อมงานออกแบบปี 2026 ที่ผสมผสานความดิจิทัล กับจิตวิญญาณสปอร์ตได้ลงตัวตั้งแต่วัสดุพรีเมียมไปจนถึงดีเทลแบบสปอร์ต Alcantara ถูกใช้ในจุดที่ควรอยู่พวงมาลัยหลังคาเบาะให้สัมผัสที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของรุ่น GTS เบาะนั่งโอบกระชับเหมือนหล่อขึ้นมาพอดีตัวไม่แน่น จนเกินไปแต่มั่นคงพอจะรับแรงเวลาเข้าโค้งจอระบบดิจิทัลใหม่ ทั้งจอคนขับหน้าจอกลางที่ลื่นไหล และตัวเลือกจอด้านผู้โดยสารสำหรับคนที่อยากมีส่วนร่วมในการขับทุกสัมผัสในรถ ให้ความรู้สึกตั้งใจและมีคุณภาพตั้งแต่paddle shift โลหะ ที่ให้แรงกดชัดเจน ไปจนถึงปุ่มเลือกโหมดขับที่เหมือนคอยเรียก ให้คุณหมุนไปที่ Sport Plus ถึงจะเป็นรถยุคใหม่ เต็มระบบแต่ Cayenne GTS ก็ยังคงโทนคลาสสิกที่ทำให้คนขับ รู้สึกถนนได้จริงตำแหน่งนั่งต่ำแบบสปอร์ตมุมมองกว้าง และทุกอย่างในห้องโดยสารทำให้คุณรู้สึกเชื่อมกับรถไม่ใช่แยกตัวออกจากมัน มันทั้งหรูทั้งทันสมัย แต่ยังให้ความรู้สึกการควบคุมที่เข้มข้นแบบรถพอร์ชอย่างแท้จริง เรื่องสมรรถนะ Cayenne GTS ปี 2026 ก็ยังคงสูตรเดิมที่แฟนๆ รัก แรงด้วยคาแรคเตอร์เร้าใจด้วยเสียงและคุมง่ายแม้เป็น SUV คาดกันว่า จะใช้เครื่องยนต์ V6 Twin Turbo ที่จูนพิเศษ ตอบสนองไวขึ้นออกตัวกระฉับกระเฉงกว่าเดิม และให้เสียงท่อที่ดิบกว่า Cayenne รุ่นทั่วไป GTS เป็นตำแหน่งตรงกลางที่สมดุลระหว่างความแรงและความคุ้มค่าไม่สุดโต่งแบบรุ่นเทอร์โบแต่ก็เร้าใจกว่ารุ่นล่างแบบชัดเจนระบบช่วงล่างสปอร์ตที่เตี้ยลงกว่ารุ่น ปกติทำให้เกาะถนนดีขึ้น และมีระบบควบคุมแบบปรับอัตโนมัติ ที่ตอบสนองทันทีเวลาเข้าโค้งพวงมาลัยคมแอร์ และแม่นจนลืมไปว่ากำลังขับ SUV คันใหญ่เสียงท่อไอเสียแบบ GTS ก็ให้โทนเข้มหนา และเป็นเอกลักษณ์ ดังกำลังดีแบบพอให้รู้สึกถึงชีวิตแต่ไม่เกเร จนเกินไปไม่ว่าคุณจะขับบนถนนภูเขาทางยาว หรือในเมือง Cayenne GTS ถูกสร้างมาให้ตอบสนองฉับไวสนุก และมั่นคงตลอดเวลาพอร์ชยังคงให้ความสำคัญกับ balance และ GTS ก็พิสูจน์ให้เห็นด้วยบุคลิกที่ใช้งานได้ทุกวันแต่ก็พร้อมเปลี่ยนทุกถนนให้เป็นสนามสนุกของคุณ ส่วนราคา Cayenne GTS 2026 คาดว่าจะสูงกว่ารุ่นปกติแต่ต่ำกว่ารุ่นเทอร์โบตามตำแหน่งดั้งเดิมของมันใน line-up คุณไม่ได้จ่ายแค่เพื่อแรงม้าแต่จ่ายเพื่อประสบการณ์ที่พอร์ชสร้าง อารมณ์ความดุดันการควบคุม และบุคลิกที่ชัดเจน มันคือรถที่รวมความหรูและความตื่นเต้นเข้าไว้ด้วยกันเป็น SUV ที่ให้ความรู้สึกเหมือนรถสปอร์ตในร่างที่ใหญ่ขึ้นไม่ว่าคุณจะเลือกมันเพราะดีไซน์ สมรรถนะหรือเสน่ห์ของแบรนด์พอร์ชมีอย่างหนึ่งที่แน่นอน Cayenne GTS 2026 ไม่ได้เกิดมาเพื่อกลมกลืนกับถนนแต่มันเกิดมาเพื่อโดดเด่นและควบคุมทุกเส้นทางที่คุณพามันไป